โครงการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเคว้ง จุลพันธ์เลื่อนประชุมไม่มีกำหนด นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยถึงกรณีการเลื่อนประชุมคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนนโยบายเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ทำให้ประชาชนสงสัยว่าได้รับเงินจากนโยบายนี้ในเดือนกุมภาพันธ์ หกเจ็ด หรือไม่ โดยยืนยันว่าเป้าหมายการเติมเงินดิจิทัลยังคงอยู่ที่เดือนกุมภาพันธ์ หกเจ็ด แต่หากมีการประชุมคณะอนุกรรมการในสัปดาห์นี้จะมีความชัดเจนมากขึ้น แต่ขอย้ำว่าตอนนี้ยังไม่มีการยืนยันว่าการเลื่อนแจกเงินหรือไม่ หากถ้าไม่ทันจริงๆ ต้องมีการรายงานถึงนายเศรษฐาทวีสินนายก และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เพื่อขอปรับกรอบเวลาของโครงการเนื่องด้วยปัจจัยหลายอย่าง และอยากให้มั่นใจว่าเมื่อเปิดใช้บริการจะต้องมีความปลอดภัย เพราะถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุด รวมถึงการปฏิบัติตามกฎหมายที่ไม่สามารถละเลยได้ แต่ทั้งนี้ยังไม่สามารถให้คำตอบได้ว่าหากมีการเลื่อนโครงการจริง จะมีการกำหนดใหม่ว่าสามารถแจกเงินได้เมื่อไหร่นายจุลพันธ์กล่าวถึงแหล่งที่มาของเงินหรือแอปพลิเคชัน ถือเป็นปัจจัยหลักที่อาจจะต้องทำให้เลื่อนการแจกเงินหรือไม่ว่าทั้งสองอย่างถือเป็นปัจจัยที่ต้องนำมาพิจารณา เพราะทุกอย่างมีความสำคัญเท่ากันหมด เราต้องทำอย่างละเอียดรอบคอบ พร้อมกับทั้งติดตามตรวจสอบอย่างเข้มข้น ซึ่งถือเป็นเรื่องที่ดี ทำให้เรามีความระมัดระวังมากขึ้นเป็นเท่าตัว เพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปตามกรอบของกฎหมาย อย่างไรก็ตาม ยืนยันว่าตอนนี้ยังไม่มีการพูดคุยเรื่องเงินกู้กับธนาคารออมสินทั้งนี้ยอมรับว่าในขั้นตอนการดำเนินงาน เนื่องจากต้องปฏิบัติตามขั้นตอนทางกฎหมาย เมื่อคณะอนุกรรมการมีการประชุม และมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปหาข้อมูล รวบรวมรายงานส่งมายังคณะอนุกรรมการ ตอนนี้จึงต้องรอรายงานเพื่อส่งต่อให้คณะกรรมการชุดใหญ่ตัดสินใจ เรื่องนี้ถือว่ามีความจำเป็นตามกฎหมาย ไม่สามารถลัดวงจรได้ ไม่สามารถดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับโครงการ โดยที่ยังไม่มีมติจากคณะกรรมการได้ และจากการพูดคุยกับนายกเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ก็ไม่ได้มีการสั่งการหรือกำชับอะไรเป็นพิเศษ และยังตอบไม่ได้ว่าการประชุมคณะอนุกรรมการจะเกิดขึ้นเมื่อใดส่วนกรณีพรรคก้าวไกลออกมาระบุต้นฉบับของนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตมาจากประเทศญี่ปุ่น โดยยืนยันว่าต้นแบบไม่ได้มาจากประเทศญี่ปุ่น แต่ก็เคยดำเนินการในลักษณะคล้ายกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นลักษณะของการแจกคูปอง ส่วนตัวได้เห็นข่าวดังกล่าวแล้ว และยังได้ติดต่อไปขอข้อมูลจากนางสาวสิริกัญญาตันสกุล สสแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล เพื่อขอข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ของประเทศญี่ปุ่นและไต้หวัน เพื่อนำมาศึกษาเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียทั้งนี้เชื่อว่าทุกฝ่ายเข้าใจว่าบริบทแตกต่างกันในปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบสอง และในปีปัจจุบัน ประเทศไทยและประเทศญี่ปุ่นมีความแตกต่างกัน จึงไม่สามารถนำมาเปรียบเทียบกันได้